สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้นะคะ อ้ำก็อยู่ที่ฟาร์มจระเข้นะคะ สมุทรปราการนะคะ แล้วก็ที่นี่นะคะค่อนข้างจะกว้างขวางนะคะ เดี๋ยวอ้ำจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปดูชมนะคะ ฟาร์มจระเข้นะคะ น่ากลัวน่ากลัวนะคะ ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ แค่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวเพื่อนๆจ๋านะคะ ตามอ้ำมาดูชมเลยนะคะ ตามมาตามมาเลยค่ะ
ค่ะที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะคะที่น่าสนใจนะคะอ่าไม่ไม่ใช่ว่าที่นี่มีแต่จระเข้เพียงอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีอ่าสัตว์ต่างๆอีกด้วยนะคะ ตรงนี้ก็เป็นอ่าน้องช้างของเรานะคะ มาแล้วสามารถที่จะซื้อกล้วยนะคะ เลี้ยงน้องช้างได้ด้วยนะคะ น้องช้างก็อ่ามายืนรอเราอยู่ตรงนี้นะคะที่สถานที่ฟาร์มจระเข้นะคะ ค่อนข้างจะกว้างขวางมากๆนะคะ และร่มรื่นด้วยนะคะอ่าบรรยากาศนะคะ เป็นแบบนี้เลยนะคะ เดินแบบสบายๆนะคะ ชิลๆกันไปนะคะ เหมาะสำหรับพามาครอบครัวนะคะอ่าน้องๆหนูๆนะคะ ก็หรือว่าจะเป็นเพื่อนฝูงนะคะ ก็มาเที่ยวชมได้นะคะ ที่นี่นะคะ เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อ้ำแนะนำเลยนะคะอ่ามีบ่อเลี้ยงปลาด้วยนะคะ ก็มีอาหารด้วยนะ อาหารปลาขนมปังอย่างนี้นะคะ เราก็มาแบบชิลๆนะคะ เลี้ยงอ่าน้องๆนะคะ ก็ได้ด้วยนะคะ น้องปลาของเรานะคะ ก็รอเราอยู่นะคะ และเราก็เดินต่อไปนะคะ สบายๆนะคะ อ่านะคะ ตรงนี้นะคะก็อ่านะคะ น้องๆของเรานะคะ น้องแพะของเรานะคะ ก็มาทักทายนะคะ <laughs> มายิ้มให้เรานะคะ ยิ้มให้อ้ำด้วยนะคะ ก็อ่ามายืนรอนะคะ ต้อนรับนะคะ ทุกๆท่านเลยนะคะค่ะ ที่นี่ก็มีสัตว์อีกอ่าหลากหลายชนิดเลยนะคะ เราก็เดินไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถ้ามาที่นี่นะคะ ก็อ่า ก็จะมาเจอแบบนี้นะคะ น้องเต่าของเรานะคะ ก็เดินมาต้อนรับนะคะ อ่า นะคะ เดินมาต้อนรับนะ ว่าได้มา อ่า เยี่ยมเยียนนะคะ ก็มาจ๊ะเอนะคะ ตรงนี้นะคะ น้องเต่าของเรา นะคะ ก็มานะคะ มาเที่ยวชมนะคะ ที่ฟาร์มจระเข้สมุทรปราการนะคะ ค่าเข้าก็ผู้ใหญ่ แปดสิบ บาทนะคะ เด็กน้อยก็ สี่สิบ บาทนะคะ ได้มาเรียนรู้ธรรมชาตินะคะ ดูชมสัตว์ต่างๆนานานะคะ อ่า นะคะ ที่นี่ก็มีอาทิเช่นนะคะ เสือช้างชะนีนะคะ ลิงนะคะ อูฐนะคะ ฮิปโปโปเตมัสนะคะ และก็ปลาอีกจำนวนมากมายนะคะ ก็เป็นข้อมูลเบื้องต้นนะคะมาดูนะคะ สัตว์ต่างๆนะคะ นกยูงอินเดียนะคะ อ่า ก็จะมีป้ายบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อมูลนะคะต่างๆนะคะ เบื้องต้นสัตว์แต่ละชนิดให้เราได้ทราบแล้วก็เรียนรู้ด้วยนะคะอุทยานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุทยาน อันนี้คือไก่งวงนะคะ ไก่งวงนะคะ มี อ่า ข้อมูลให้เราได้อ่านด้วยนะคะว่า อ่า คุณลักษณะนะคะ เป็นมาแบบไหนนะคะ ถิ่นกำเนิดนะคะ อาหารที่ได้กินนะคะ อ่า มีอะไรนะคะค่ะ สัตว์ต่างชนิดต่างๆนะคะ ก็มีเยอะเลยนะคะ ถ้ามาที่นี่ก็อย่าลืมใส่หมวกมาด้วยนะคะ อันนี้อะไรเอ่ยนะคะ อ่า เพื่อนอ้ำเองนะคะ <chuckles> เพื่อนอ้ำเองนะคะ เอวบางร่างน้อยนะคะ อ่า นั่นคือฮิปโปโปเตมัสนี่เองนะคะ อ่า นะคะ อันนี้ก็จะเป็น อ่า เอวบางร่างน้อยนะคะ อ่า ก็สังเกตว่าเอวอยู่ตรงไหนเอ่ยนะคะ อ่า นะคะ ก็ อ่า มาต้อนรับนะคะ ให้กับเพื่อนๆนะคะ อยู่ณจุดนี้นะคะ หมีขอนะคะ หมีขอก็อยู่จุดนี้นะคะ ก็มีข้อมูลเบื้องต้นให้เรา อ่า ได้อ่านด้วยนะคะ คุณลักษณะต่างๆ ถิ่นกำเนิดเช่นเดียวกันนะคะ ก็เป็นภาพรวมๆนะคะ นำมาฝากให้กับเพื่อนๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหมีควายนะคะ อ่า นะคะ ก็กำลังหิวเลยนะคะ อร็ดอร่อยกับการกินกันอยู่นี่เองนะคะ กับวันดีๆที่มีความหมายนะคะ กับวันหยุดพักผ่อนนะคะ ก็ไม่ว่าเพื่อนๆอยู่ที่ไหนพักผ่อนอยู่ที่ไหน ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ ในทุกสถานที่เลยนะคะ เดี๋ยวมาดูชมนะคะ สำหรับคลิปหน้านะคะ อ้ำจะนำอะไรน่ารักๆนะคะ มาฝากให้กับเพื่อนๆ ได้ดูชมอีกนะคะ ถ้าชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับอ้ำด้วยนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ บ๊ายบายก่อนค่ะ